สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ มาเจอกันอีกแล้วยามค่ำคืนดึกดื่นนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแลกเหรียญลูมินะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นผมขอแรงพลังใจจากเพื่อนๆนิดนึงได้ไหมฮะนะครับ ขอกำลังจากเพื่อนๆคนละ ศูนย์จุดหนึ่ง แคลอรี่ฮะนะครับ นิ้วโป้งของเพื่อนๆอยู่ใกล้แล้วฮะนะครับ ปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆนะครับ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้กับ Crypto Rock นิดนึงนะครับ อ่าสำหรับคลิปที่แล้วเนาะ โอ้เพื่อนๆกดไลค์กันเข้ามาเยอะมากมายเลยนะครับ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับว่า เอ้ยในเกมเนี่ยมีการ staking นะเงินไว้ในเกมอยู่เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะเออแล้วก็ช่วงหัวค่ำ ambassador ของเรานะครับ คุณปอนถึงกับทักมาเลยบอกเอ้ยคุณแวนทานยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่า อืมแหมนิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็เรียกว่าผมเนี่ยนะเออมีความบันเทิงปนกับสาระเนาะแต่หลังๆรู้สึกจะบันเทิงเยอะไปหน่อยนะสาระไม่ค่อยมีนะครับอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่เรียกว่ามีสาระเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจเคยมีคนทำคลิปประมาณนี้แล้วหรือยังนะครับ เกี่ยวกับการแลกอ่า kub เป็นลูมิเนาะนะครับ มีวิธีแลกอยู่หลายวิธีด้วยกันเพื่อนๆนะครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ผมต้องบอกว่าขอไลค์จากเพื่อนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับอ่าขอให้เท่ากับคลิปที่แล้วเลย เยอะกว่าคลิปที่แล้วเลยนะครับอ่านะครับ ขอบคุณมากครับ วิธีการแลกเหรียญลูมิอ่ามีด้วยกันหลายวิธีเนาะนะครับอ่ะผมจะเน้นวิธีการแลกจาก kub เป็นลูมิละกันนะครับ มีอยู่กี่จุดด้วยกันที่ให้เราแลกได้นะฮะหนึ่งแลกจากในเกมเลยนะครับ เอา kub มาแลกเป็นลูมิจากในเกมเลยสองไปแลกที่ Megaland สามไปแลกที่ Diamond Finance นะครับสี่แลกแบบ P ทู พี อ่ะเพื่อนๆว่าแบบไหนแลกดีที่สุดอ่ะไม่มีคำตอบที่ถูกต้องขอบคุณครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีไหนที่มันดีที่สุด แล้วแต่ละวิธีมันแตกต่างกันแบบไหนบ้างนะครับ ผมขออนุญาตตัดวิธีสุดท้ายออกนะครับ นั่นคือ P ทู พี นะครับ P ทู พี ผมขอตัดออกเพราะอะไร มันขึ้นอยู่กับ rate ที่คนที่เราแลกด้วยจะให้นะครับ โอเค เพื่อนๆอาจจะได้ rate ที่ดี ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมเลยนะครับ โอ้ก็ถือว่าเพื่อนๆโชคดีนะ แต่ผมก็ต้องเตือนเพื่อนๆนะว่าขอให้แลกกับคนที่ไว้ใจได้ แลกกับคนที่เขาอยู่ในอาอาจจะ commu ที่เชื่อถือได้อาตลาดนักล่าไก่หมุนอ่ะพ่อค้า เอส เอ็ม พี คนที่เรารู้จักอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มั่นใจเคยซื้อขายกันอยู่อันนี้แลกไปเลยนะครับ ตามสะดวกสบายเลยนะครับ ไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมนะครับ rate อาจจะดีกว่าในเกมดีกว่า Megaland ดีกว่า Diamond Finance แลกไปเลย ถ้าเพื่อนๆไว้ใจเชื่อใจได้กับคนที่เพื่อนๆกำลังทำธุรกรรมอยู่นะครับอ่าทีนี้เพราะฉะนั้นผมขอตัด P ทู พี ออกนะครับ เหลืออยู่ สาม ที่แลกจากในเกม แลกกับ Megaland แลกกับ Diamond Finance นะครับอ่ะทีนี้ผมขอตัด Diamond Finance ออกอีกตัวหนึ่ง <laughs> ทำไมนะครับอ่ะมาดูที่ Diamond Finance นิดหนึ่งนะครับ Diamond Finance นะครับเป็นการแลกเหรียญ kub แปลงเป็น LUMI ได้นะครับแต่ผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับมันเป็นการแลกโดยที่เพื่อนๆจะต้องผูกกระเป๋าอ่า MetaMask เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมีเหรียญ kub ที่อยู่ในกระเป๋า MetaMask นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนแลกเสร็จ เพื่อนๆจะโอน เพื่อนๆจะหรือเพื่อนๆจะอ่ะเข้าเกมด้วยกระเป๋า MetaMask เลยเพื่อนๆก็ต้องไปนั่งเสียค่าแก๊ส ในการทำธุรกรรมเนาะสมมุติเล่นด้วย MetaMask นะครับ หรือการโอนก็ตามแต่ มันก็จะมีค่าแก๊สจาก Lumi เนี่ยโอนไปเข้ากระเป๋า Bitkub Next อ่ะ นะครับ มันก็มีการข้าม chain ข้ามข้ามกระเป๋ากัน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเป็นวิธีการที่ไม่แนะนำนะครับอันนี้พอดีผมมีกระเป๋า MetaMask ผูกอยู่เนาะเออนะนะครับแล้วก็มี kub อยู่ประมาณหนึ่งเออพอดีไม่ถึงหนึ่ง kub นะมันเลยขึ้นว่า insufficient kub balance ก็คือเหรียญ kub ไม่พอนะครับผมมีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด kub มั้งอืมไปขุดอยู่เออเปิดให้เพื่อนๆดูนิดนึง นอกเรื่องอีกแล้วอ่ะขอโทษทีนะ <laughs> อ่ะนะครับอ่ะ อุ้ยสต็อกเกอร์ดาวเขายังอยู่นะเออยังเอา เอ็น เอฟ ที เข้ามาขุดได้นะฮะนะครับผมยังอยู่ในคอมมูเขาอยู่นะแต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยมีเวลาแวะไปนะครับก็ยังขุดอยู่นะยังขุดอยู่นี่พาน้องมาขุดนะ น้องเป็นระดับ super rare นะเออแรงขุดอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย hash power นะฮะ ก็เขาเปิดให้ขุดทุกเดือนนะผมก็ตามขุดเขาทุกเดือนนะครับผมได้เหรียญ kub มาผมก็โอนไปโอนไปโอนไปนะครับโอนไป Bitkub Next นะ นะครับก็ยังโอนอยู่นะนะครับเนี่ย รวมกันตอนนี้ก็ประมาณเนี่ยเกือบศูนย์จุดเท่าไหร่แล้วเนี่ยหก เจ็ด แปด เก้า โอ้ ศูนย์จุดเก้า เกือบ kub แล้วเกือบถึงหนึ่ง kub แล้วนะครับเออปล่อยน้องขุดไปเรื่อยๆนะเออ ช่วยช่วยช่วยเขาโปรโมทนิดหนึ่งนะครับน้องสต็อกเกอร์ดาว เอออ่ะกลับมากลับมานะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะผมขออนุญาตตัดออกเพราะว่ามันต้องเป็นกระเป๋า MetaMask อืม เนาะเออนะครับตอนนี้ rate อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองสี่ นะครับ สามสิบสี่จุดสองสี่ นะครับแต่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องอ่านข้างล่างตรงนี้นะนั่นคือหลังจากที่แลกเสร็จแล้วเพื่อนๆจะได้มา สามสิบสามจุดเก้าเจ็ด ลูมินั่นคือไม่ถึงสามสิบสี่ ลูมินะครับ เขาหักค่า liquidity provider fee ไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ครับ ค่าธรรมเนียมอ่ะ เออ นะครับเพราะฉะนั้นได้ประมาณ สามสิบสามจุดเก้าเจ็ด ลูมิ อ่ะโอเคเราตัดออกเพราะว่ามันเป็นกระเป๋า MetaMask ด้วยเนาะนะครับแล้วก็เรื่องค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆอ่ะทีนี้ก็เหลือสองตัวเลือกระหว่างการแลกกับในเกม นะครับกลับมาที่เกมแล้วก็การแลกที่ Megaland เอ้ยมันต่างกันเยอะไหมอ่ะนะครับมันมีค่าธรรมเนียมไหมในเกมนะครับมันมีค่าธรรมเนียมไหมที่ Megaland นะครับอ่ะมาดูกันนะ นะครับ อ่ะ ที่ตัวเกมนะครับ ผมจะพูดสองเรื่องด้วยกันนะเพื่อนนะ คือการแลกกับเรื่องของ slippage tolerance ผมเคยทำคลิปละเรื่อง slippage tolerance มันคืออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวพูดถึงทีหลังนะครับ เรื่องพูดเรื่องการแลกก่อนนะครับอ่ะโอเค เพื่อนๆจะเห็นว่า หนึ่ง ครับแลกได้ สามสิบสี่จุดสองสี่หก ลูมิ อืม ใกล้ๆกับ Diamond Finance เลยเนาะ เรียกว่าเท่ากันเลย สามสิบสี่จุดสองสี่หก ลูมิ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ แต่จุดที่แตกต่างคืออะไรนะครับ จุดที่แตกต่างคือแลกในเกมเราได้แบบเต็มๆ ไม่มีการถูกหักค่าธรรมเนียมฮะนะครับอ่าเพื่อนๆจำเลขตัวนี้ไว้ สามสิบสี่จุดสองสี่หก ลูมิอ่าไปที่ Megaland กันนะครับอ่ะผมเปิดไว้แล้วเนาะเออ Megaland นี่มันจะมีการ refresh อยู่ตลอดเวลานะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆ ราคาเหรียญมันมีการขึ้นลงขึ้นลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตลอดเวลาเนาะเอออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะ ตัว loading ตัวนี้นะนะครับตลอดเวลานะอ่ะเพื่อความชัวร์นะปั๊บเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับปึ๊บขึ้นมาอืมต่างกันเยอะไหมเพื่อนๆนะครับ สามสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดแปด กับ สามสิบสี่จุดสองสี่หก ต่างกันนิดเดียว ต่างกันนิดเดียว ต่างกันจุดหนึ่งกว่าๆนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าแลกที่ Megaland เนี่ยมันมีเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ถูกหักด้วยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนกับเมื่อกี้เลยที่ Diamond Finance เลยนะครับ นั่นคือ Liquidity Liquidity Provider Fee ค่าธรรมเนียมนะครับของเนี่ย Third Party ของแพลตฟอร์มเนี่ยที่เขาหักเนี่ยเมื่อกี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม kub ใช่ไหมอันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า kub เออคิดแพงกว่าด้วยของ Megaland นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้อยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า ลูมิอ่าแล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะได้คำตอบแล้วว่าการแลกจากที่เกมเนี่ยนะครับดีกว่า ยกเว้นว่าเพื่อนๆเข้าเกมไม่ได้ ผมมีนะ ผมมีเหตุการณ์นะ คือเข้าเกมไม่ได้อยู่ที่ทำงานไง แต่ว่าเฮ้ยไม่ได้ละ ต้องซื้อของมันราคาถูกที่ Megaland จำเป็นจริงๆ ก็มา swap ตรงนี้แหละนะครับ มันต่างกันนิดหน่อย เออ เรียกว่าต่างกันไม่ถึงหนึ่งลูมิอ่ะอ่าต่างกัน ศูนย์จุดสอง ลูมิ โดยประมาณเนาะ ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ลูมิ โดยประมาณ อ่าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ ห้าสิบ สตางค์โดยเฉลี่ยนะเว้ยนะประมาณนะ คิดแบบประมาณประมาณประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าจำเป็นจำเป็นจริงๆ โอ้ยนี่หนึ่ง kub นะหนึ่ง kub คือประมาณเจ็ด แปดสิบห้า บาทนะตอนนี้ แปดสิบห้า บาทนะครับลูมินะวะอ่า kub นะวันนี้นะแปดสิบห้า บาทนะครับเพื่อนๆแลกเป็นลูมิได้ ลูมิจำนวนลูมิที่ต่างกันประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด สตางค์ เจ็ดสิบ สตางค์เออประมาณเนี้ย หกเจ็ดสิบ สตางค์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีความจำเป็นจริงๆอ้าวก็แลกไปเถอะนะผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ไปแลกที่เกม นั่นคือ rate ที่ดีที่สุดแล้วนะครับเราไม่รีบไม่ร้อนก็เข้าเกมไปฮะเข้าไปแลกที่เกมนะครับทีนี้เพื่อนๆจะมองเห็นค่า slippage tolerance ตรงนี้มันคืออะไร นะครับ slippage tolerance ตรงนี้ในเกมก็สามารถปรับได้นะ นะครับสามารถปรับได้มันคือค่าความเหวี่ยงของราคาเหรียญ ในกรณีที่ราคาเหรียญหรืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเหวี่ยงเกินค่าที่กำหนดมันจะไม่ทำการแลกให้เราฮะเดี๋ยวเราไปลองดูที่เกมนะครับเขาได้ให้คำนิยามตรงนี้เอาไว้นะครับ ตรงนี้ฮะเพื่อนๆเพื่อนๆไปที่ setting นะนะครับ เรื่องของการ exchange นะครับ slippage tolerance นะครับแปลเป็นไทยให้เพื่อนฟังตรงนี้นะครับ ถ้า transaction ของคุณนะครับ transaction ของคุณเนี่ยจะถูก revert กลับ ถ้า ราคาแลกเปลี่ยนนะครับ เอ่ออ่านว่าอะไรฮะ unfavorable will be by more than this percentage ก็คือถ้าราคาอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันไม่มันสูงมันมัน มัน มันมากกว่า เปอร์เซ็นต์ที่ถูกกำหนดไว้ นะครับก็คือว่าเฮ้ยเราเห็นอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยณตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยนะครับณตอนที่เรากดเนี่ย กดป๊าบเข้าไปอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยมัน มันเหวี่ยงตลอดเวลาเพื่อนมันเหวี่ยงตลอดเวลามันมันอัตราแลกเปลี่ยนมันตลอดเวลานะครับ ไอ้จังหวะที่เรากดไปแล้วมันกำลังจะแลกให้เราปั๊บนะครับ อยู่ๆครับพุ่งขึ้นไปหนึ่งร้อย ปุ้ง หรือลูมิตกลงมาเหลือหนึ่งบาทปั้ง นะครับมันมากกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไง เนี่ยอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันแบบแตกต่างกันไปเงินที่เราจะได้รับ ลูมิที่เราจะได้รับจากแทนที่เราจะได้รับสามสิบสี่ลูมิ ปรากฏว่าเราจะได้รับแค่สามสิบลูมิ ผมบอกเลยสามสิบลูมินี่ slippage tolerance เนี่ยเกิน ศูนย์จุดห้า แน่นอน แต่ถ้ามันยังคงอยู่ใน ศูนย์จุดห้า อย่างเช่นเราได้สามสิบสี่ลูมิเราได้ สามสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง ลูมิอย่างเงี้ยเออเขาแลกให้เราตามปกตินะ นะครับเพราะมันถือว่ามันไม่เกินค่า slippage ที่เรากำหนดไว้ซึ่งค่า default เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เพื่อนๆบางคนบอกว่าโอ้ยอยากได้อัตราเหวี่ยงที่มันน้อยกว่านี้ทำได้ไหมได้ เพื่อนๆก็ไปกำหนดเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ บ้าง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ายิ่งเพื่อนๆกำหนดให้มันต่ำมาก เวลาที่มันเกิดอัตราการแลกเปลี่ยนมันเหวี่ยงเนาะเหวี่ยงนิดๆหน่อยๆเองอะคือเหวี่ยงแค่นิดหน่อยๆเพื่อนๆก็จะแลกไม่สำเร็จฮะมันจะ revert กลับแล้วบอกเพื่อนๆแลกไม่ได้ transaction มันจะไม่สำเร็จ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ slippage tolerance อ่ะโอเคนะครับ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมลองไปหาคำนี้นะครับกับเพจช่อง Crypto Rock ก็ได้นะครับจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ตั้งไว้เท่านี้เพื่อนๆ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับในการแลกยกเว้นเพื่อนๆแลกเยอะจริงๆแลกพันครับอ่ะ อาจจะมีผลนะ เออสมมติเพื่อนๆแลกสัก หนึ่งพัน ครับ เจ็ดหมื่น บาท แปดหมื่นห้าพัน บาทอ่ะเกือบแสนแล้วนะครับเพื่อนๆลองปรับให้มันต่ำลง เหลือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะว่าเพื่อนๆไม่ต้องการให้มันเหวี่ยงเยอะไง เกิดไอ้จังหวะการกดป๊าบขึ้นไปเนี่ยเกิดมันเหวี่ยงขึ้นมา อันนั้น สวยนะ <laughs> นะครับแทนที่เพื่อนๆจะได้ลูมิตามที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าจออ่ะเพื่อนๆได้ต่ำกว่าที่ นั่นเยอะเลยนะเออถ้ายิ่งแลกเยอะไอ้ตรง slippage tolerance นี่มีผลนะแต่แลกไม่เยอะมากไม่มีผลเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเค อ่ะมาแลกกันดีกว่าให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเออมัน ได้ตามนั้นจริงๆนะครับอ่ะมาครับ เดี๋ยวผมจะแลกสักหนึ่งครับนะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอน้องหมุนเสร็จสักรอบสองรอบนะเพื่อนนะ โอ้ดูน้องจะหมุนยาวเลยนะเออเรายังไงนะฮะ <laughs> มาแล้ว โอเคหนึ่งครับนะเออสามสิบสี่จุดหนึ่งครับเห็นไหมอ่ะอีกอะ เมื่อกี้ให้แลกไม่แลกไงสามสิบสี่จุดสองไม่แลกมาแลกตอน สามสิบสี่จุดหนึ่งเก้า เนี่ยเห็นไหมมันมันปรับตัวตลอดเวลาเพื่อนๆมันปรับตัวตลอดเวลานะครับอ่ะแต่ถือว่าไม่ได้อันนั้นเยอะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูที่ Megaland ไหมล่ะเออ อ่ะนะครับดู Megaland นะอืม ให้มัน reload สักหนึ่งที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าไม่โหลดอ่ะผมปรับใหม่หนึ่ง อืม เน็ตผมน่าจะมีปัญหานิดนึงอะนะครับขอโทษทีฮะ <laughs> โอ้โหหมุนนานเลยอ่ะ สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง เห็นไหม เออเมื่อกี้ สามสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ถ้าเพื่อนเห็นนะก่อนหน้านี้ สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง นะครับนี่คือโหลดมาจริงๆแล้วนะครับแปลว่าอัตราเมื่อกี้โอ้รีบกดแต่แรกก็ดีแล้วนะนะครับแหมอธิบายคลิปนาน <laughs> เรทมันลงแล้ว สามสิบสี่จุดหนึ่งเก้า นะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ผมมีอยู่ยี่สิบห้าลูมินะครับบวกเข้าไปอีก สามสิบสี่ จุดหนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยอ่ะนะครับจะได้ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ลูมินะอ่ะโอเคครับซื้อเลยฮะนะครับ อ่ะรอ transaction นิดนึงนะครับ โอเคครับระหว่างนี้ก็ใครยังไม่ได้ใช้พลังงานของท่านนะฮะนิ้วมือนิ้วโป้ง นิ้วโป้งขวานะครับ ขอนิ้วโป้งขวาหน่อยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แคลอรี่นะครับ กดไลค์ให้กับ Crypto Rock นิดนึงนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับอ่าเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เนี่ยมันมี slippage tolerance หรือว่ามันอาจจะปัดขึ้นนะ เมื่อกี้พอดีเป็นจุดเก้าหนึ่งห้านะครับ เนี่ยเป๊ะเลยนะครับ แปลว่าการแลกในเกมไม่มีค่าธรรมเนียม หรือเขาแอบจะแอบคิดไปแล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะ เออ แต่สิ่งที่เราเห็นน่ะ คือสิ่งที่เราได้มาเต็มๆ ไม่มีค่าตรงนี้ให้เราต้องมาดูนะ เรื่องของ liquidity provider fee ตรงเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับเนี่ย แล้วสุดท้ายเราจะได้แค่ สามสิบสามจุดแปดห้า นะครับ อันนี้คือผมได้เต็มๆที่ สามสิบสี่ นะครับ จุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่โดนหัก สิ่งที่เห็นคือสิ่งที่ได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแลกเหรียญ kub มาเป็น LUMI นะนะครับอ่าส่วนเพื่อนๆท่านใดจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับจากที่ผมให้มาตรงนี้เออมีเทคนิคอื่นแปลกๆนะครับที่ผมยังไม่รู้แชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ Crypto Rock ยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีนำไปปรับปรุงหรือนำมานำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ